ไพศาลนึกถึงเหตุการณ์จอมพลถนอมเข้าไทย จากนั้น2สัปดาห์เกิดเหตุ 6 ตุลา ไพศาลพืชมงคลเผย ทักษิณกลับไทย นึกถึงเหตุการณ์จอมพลถนอม บวชเณรเข้าประเทศไทย จากนั้น2สัปดาห์ก็เกิดเหตุ 6 ตุลา จากกรณีที่อุ๊งอิ๊งแพทองธารลูกสาวของทักษิณชินวัตรได้ออกมาโพสต์ ทักษิณเตรียมกลับไทยวันที่ 10 สิงหาคม หลังจากที่ได้ออกจากประเทศไทยเมื่อปี 2551 เป็นเวลาร่วม 17 ปี ได้มีการประกาศเลื่อนออกไป ในวันที่ 19 สิงหาคม อุ๊งอิ๊งได้ประกาศอีกครั้ง ทักษิณกลับไทยอังคารนี้ ตรงกับวันโหวตนายกพอดี มีข้อความในอินสตาแกรมว่า อังคาร 22 สิงหาคม 9 นาฬิกา ณ ดอนเมือง จะไปรับคุณพ่อทักษิณค่ะ ซึ่งตรงกับวันโหวตนายกคนที่ 30 เพียง1ชั่วโมงเท่านั้น ล่าสุดนั้น Facebook ของไพศาลพืชมงคล ได้มีข้อความว่า นึกถึงเหตุการณ์จอมพลถนอม บวชเณรเข้าประเทศไทย จากนั้น2สัปดาห์ก็เกิดเหตุ 6 ตุลา